ตีกันทำไม นา โชค ลงมาเลย ไม่งั้นก็ขึ้นไปบนตู้
ไป
ไปเดี๋ยวนี้ ลงมา เดี๋ยวจะโดนตี
น้องกลัวแล้วนะ
ลงมาเดี๋ยวนี้น้องยอมแล้วน่ะ ไม่งั้นก็ขึ้นบนตู้เลยไป กระโดด ดื้อ
รวย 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 โชค
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยว มันดื้ออะ จะโดนป๊อปเปี๊ยะ อยากกินป๊อปเปี๊ยะไหม ฮะ ลงมา เอา ทั้งหนักพุง เอา ทั้งอยากโดด เอา อุ้ย อ้วน
จ๊ะเอ๋ น้องพารวย พี่ถุงเงิน ส่วนไอ้ตัวขี้ดื้อเมื่อกี้ ไอ้นำโชค <laughs> รวย รวย
ไปเอาเธอเข้ามา หืม ไปเอาเธอเข้ามานำโชค
ไปแล้วไปเลย ไปก่อนถุงถุง ไปแล้วอย่ากัด ไปก่อนไปก่อน